สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องมอมอเล่คลิปนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารวอลเลย์บอลในซีเกมที่จะถึงในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้กันบ้างครับ ล่าสุดก็ได้มีการประกาศผลการแบ่งกลุ่มออกมาเรียบร้อยแล้วครับ สาวไทยของเราอยู่ร่วมกลุ่มกับอินโดนีเซีย มาเลเซีย และเมียนมาครับ ในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งก็จะมีเวียดนาม กัมพูชา ฟิลิปปินส์ และสิงคโปร์ นี่ก็เป็นการแบ่งกลุ่มของสาวไทยของเรานะครับ ซึ่งแน่นอนว่ารายการในซีเกมสาวไทยของเราก็ตั้งเป้าเหรียญทองอยู่แล้วครับ เพราะว่าเราก็จัดหนักจัดเต็มกันทุกปีครับ แล้วก็สามารถคว้าเหรียญทองคว้าที่ 1 ได้หลายสมัยติดต่อกันแล้ว และคาดว่าปีนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรพลิกโผหรือว่าผิดพลาดครับ สาวไทยของเราน่าจะยังคงคว้าเหรียญทองได้อีกสมัยแน่นอนครับ ก็เอาใจช่วยสาวไทยของเรากันครับ ช่วงนี้สาวๆก็เริ่มกลับมาเข้าแคมป์ทีมชาติแล้ว เพื่อลุยซีเกมแล้วหลังจากซีเกมก็มี VNL ต่อ สู้ๆครับสาวไทยรอเชียร์ครับ